พีท เอาจริงเหรอ พีทจะสารภาพกับยายตอนนี้จริงเหรอ
นั่นน่ะสิ โฆษณายังไม่ออนเลยนะเว้ย
ถ้ารอโฆษณาเนี่ย หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะออนเมื่อไหร่นะคะ แค่วันนี้ หนูก็ทำให้เรื่องมันวุ่นวายมากพอละ เดี๋ยวหนูเนี่ย จะไปบอกกับยายเองค่ะ ยายครับ คือ พีทมีเรื่องจะสารภาพบอกกับยายครับ พีทเป็น
หอยกิบกีกี หอยเชอรี่รีเชอรี่เก็บหอยเชอรี่รี
จืดจะโทรมาทำไมตอนนี้เนี่ย
พีทจะพูดว่าอะไรลูก
เออ พีทเป็น เป็น
พีทจะบอกว่าพีทเป็นเกย์
เฮ้ย เออ คุณยายรู้ด้วยเหรอครับ
รู้ตั้งแต่ที่พีทคิดว่ายายนอนหลับแล้วก็คุยกับพี่สาวเรื่องผู้ชาย
พีทขอโทษนะครับยาย ขอโทษที่ทำให้ยายผิดหวัง ขอโทษที่เป็นหลานชายในแบบที่ยายอยากให้เป็นไม่ได้
เลิกขอโทษเถอะ ยายถามคำเดียว ว่าสิ่งที่แกเป็นเนี่ยมันจะหายได้ไหม
ไม่ได้หรอกครับยาย แต่ถึงพีทจะเป็นแบบนี้ พีทก็จะทำให้ยายภูมิใจให้ได้นะครับ ที่พีทชวนยายมาที่นี่เนี่ย เพื่อที่จะให้ดูว่า พีทมีความสามารถแค่ไหน แล้วพีท จะเก่งให้ได้เหมือนพี่วินครับยาย แล้วก็จะหาเงินให้ได้เยอะๆ และพีทจะเป็นคนดี จะพิสูจน์ให้ยายเห็นเองนะครับ
ถ้ามันหายไม่ได้ก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว
คุณยายครับ ให้โอกาสพี่เขาพิสูจน์หน่อยสิครับ
พีทไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว ที่ผ่านมา พีทพิสูจน์ไปหมดแล้ว
หมายความว่าไงล่ะครับ
การที่พีทต้องปิดบังตัวเองต่อหน้ายาย เพราะพีทกลัวยายจะเสียใจ มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าพีทรักแล้วก็แคร์ยายแค่ไหน
แล้วยายไม่เสียใจเหรอครับ ที่พี่เป็นแบบนี้
ยายเสียใจลูก แต่พีทไม่ได้ทำอะไรผิด ยายต่างหากที่ต้องพิสูจน์ตัวเอง
พิสูจน์ยังไงล่ะคะยาย
พิสูจน์ว่าฉันรักพีทแค่ไหน รักมากพอที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นได้ไหม
หนูขอบคุณยายมากๆเลยนะครับ ขอบคุณค่ะ
แต่ว่า พีทอย่าเพิ่งพูดช้าๆกับยายนะ ขอเวลายายทำใจหน่อยลูก
ครับ พี่จะพยายามนะครับ กว่าพี่จะกล้าบอกยายเนี่ย ก็ใช้เวลาตั้งนานอยู่เหมือนกันนะครับ
ไม่เป็นไร
นี่ ตอนนี้น้องพีทกับยายเขาก็เข้าใจกันดีแล้วนะคะ
อืม
แต่พอลล่านี่สิคะ มีเรื่องที่สงสัยอะ
อืมเรื่องอะไร
สรุป คุณวินเห็นน้องพีทแล้วคิดถึงใครคะ ฮะ พูดมา
อยากจะรู้จริงๆเหรอ
ไม่
เวอร์
อยู่คนเดียวก็ฟันฟันมันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกันมันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน